ไม่เป็นไรจ้ะ
ไข่หวานเข้าใจดีค่ะ งานปาร์ตี้เมื่อคืนคงสนุกมากจนทำให้เพลียแข้งขาอ่อน
จ้ะ สนุกมากเลยล่ะ
ตายจริง งั้นข่าวที่ว่ามีคนคลุ้มคลั่งจนจุดไฟเผาบ้านนี่ก็ไม่จริงสิคะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ ไม่จริง ถ้าเธออยากรู้รายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง ฉันเป็นคนพูดความจริง กล้าทำ กล้ารับ ไม่ได้ขี้ขลาดเหมือนพวกเธอ
ขี้ขลาด พวกเราเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ที่พวกเธอไม่ไปงานเลี้ยงเนี่ย กลัวอะไรงั้นหรอ หรือกลัวว่าจะถูกซักจนหลุดพูดความจริงออกมา
นี่คุณกำลังปลักปลำพวกเราอยู่ อย่าเอาสิ่งที่คุณคิดไปเองมาใส่ความพวกเราดีกว่า
ใช่
ทุกคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น หรือก่อนหน้านั้น แต่ไม่มีใครยอมเล่าให้ฉันฟัง เอาแต่หลบหน้า ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ย จะกลัวทำไม
คุณอยากจะรู้มากใช่ไหม ได้ งั้นฉันจะบอกให้ ที่พวกเราไม่ไปงานเลี้ยงของคุณ ไม่ใช่เพราะว่าตั้งใจจะหลบหน้า หรือว่าทำอะไรผิดหรอก แต่เพราะไม่มีใครชอบคุณเลยสักคน ได้ยินฉันหรือยังอะ
ฉัน ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
เธอ พูดจาแรงไปหรือเปล่าเนี่ยอย่างน้อยเขาก็เป็นเมียเจ้านายพวกเรานะ
อุ๊ย จริงด้วยอ่ะอุ๊ยอะไรดลใจเราเผลอด่าคนที่จ่ายเงินเดือนเราไปได้ยังไงเนี่ยปากพาจนเสร็จแล้วไอ้ไข่หวานเอ้ยนี่แน่ ทำไงดีล่ะจี สิ้นเดือนเนี้ยโดนเรียกรับซองขาวกันแน่ๆเลยอ่ะ
ทุกคนอย่าลืมสิ ตอนนี้เจ้านายเราคือคุณเทียน ไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงนิสัยแย่แบบนั้นนะก็แค่โชคดีที่ได้แต่งงานกับคุณทิว แต่อีกไม่นานหรอก พอคดีจบ เราจะได้รู้กันว่าผู้หญิงแบบนั้นจะอยู่ หรือว่าจะไป